สวัสดีจ้าเมื่อวานนี้หลงวันนะถ่ายวันที่17แล้วถ่ายวันที่17แต่พูดออกไปวันที่16 16 3 2วัน <laughs> วันนี้ก็เลยเป็นวันที่18นะคะวันที่18ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวเบอร์2เราลองใช้เบอร์2นะเบอร์1เราใช้ไป27วัน1กระปุกนะคะ27วันอันนี้ผ่านมา17เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วันนี้ต้องเป็นวันที่18เพราะเมื่อวานอะวันที่16นะถ่าย2ครั้ง <laughs> ถ่าย16ไปวันก่อนแล้วก็มาถ่าย16อีกมันลืมอะ <laughs> ลืมวันลืมคืน ลงคลิปวันที่16พอลงไปเสร็จเข้าไปดูเอ้าวันที่16 16มี2วันซ้ำกัน <laughs> วันนี้ก็จะเป็นวันที่18เบอร์2กระปุกที่2นะคะ กระปุกแรกจะเป็นเบอร์1สีจะออกขาวกว่ากระปุกที่2นะคะทาแล้วจะแบบใสกระจ่างเลยอะใครที่ชอบแบบวาวๆกระจ่างกระจ่างเบอร์1จัดไปเลยค่ะ อันนี้วาวน้อยกว่าแล้วนะคะอันนี้จะเป็นสีออกเนื้อๆนะสีเหมือนเนื้อเราใกล้เคียงนะคะ แต่ก็ยังวาวอยู่นะเป็นเนียนๆอะ ทาแล้วเนียนลูกจะรู้เลยวันไหนทาวันไหนถ่ายวิดีโอลูกจะรู้ลูกจะทักเลยพอไปกินข้าววันนี้เธอถ่ายคลิปใช่ไหม <laughs> หน้าเธอเด้ง <laughs> แล้วก็จะชอบว่าทำไมไม่ทาคอด้วยก็เลยบอกว่าเอาทาถ่ายคลิปเฉยๆไม่ได้ออกไปไหน <laughs> เจ้าหลงบอกมาค่ะมาค่ะ ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวป้าพจน์นะคะทาชาตินี้วาวถึงชาติหน้าค่ะ <laughs> เจ้าหลงอ่ะพูดอะไรก็ตลกนะคะพูดอะไรก็ตลกไปหมด <laughs> แล้วก็เป็นคนคลิปนางจะเป็นคนมีสาระนะคะนางมีสาระเชื่อถือได้นะคะลองไปดูเพราะว่านางทำสำเร็จแล้วไงเป็นคนธรรมดาที่ทำสำเร็จแล้วไงนางมีความฝันจะเป็นแบบ จะไม่เหมือนพวกเราพวกเรานี่คือเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วก็มีสินค้าสำหรับให้ทำรายได้อะไรประมาณนี้แหละใช่ไหมแต่เจ้าหลงจะไม่ใช่นะคะเจ้าหลงเขาอยากเป็น creator จริงๆเต็มตัวที่สายให้ความรู้สายให้ความรู้เหมือนพี่ปังเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือ คลิปมีคนเข้าไปดูแล้วก็มีคนติดตามเยอะๆแล้วก็คลิปวิ่งแล้วก็สามารถทำรายได้ได้จากคลิปของตัวเองนั่นแหละความฝันของเจ้าหลงไม่เหมือนพวกเรานะ ก็จะเป็นแบบนี้สายให้ความรู้นะเชื่อถือได้ก็เข้าไปฟังคลิปนางนางจะมีประโยชน์นู่นนี่นั่นมาบอกเราบางทีเราไม่รู้อะ จำได้ไหมเรื่องที่เวลามี ยูสที่เขาเรียกอะไรถั่วงอกเขาห้ามพูดคำว่าบอใบไม้ออ่างทอทหารอะไรเงี้ยก็จะมีพวกยูสอย่างเงี้ยมาติดตามเราจะเป็นรูปผู้หญิงโป๊โป๊อะไรอย่างเงี้ยมีไหมของป้าเยอะเลยตอนนั้นอะเยอะเลยทีนี้พอไปทำตามที่เจ้าหลงบอกไปดูนะคะในคลิปมันจะมีวิธีกดให้ระบบอะเขาคัดกรองให้เราพอไปกดตามเจ้าหลงบอกแล้วอะ ตัวผู้ติดตามที่เป็นต่างดาวนะน้อยลงค่ะน้อยลงแต่ก่อนนี้จะมีเปิดเข้าช่องไปกำลังติดตามอ่ะเปิดเข้าช่องไปช่องผู้ติดตามอ่ะคนที่มาตามเราอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนี่ย พอกดเข้าไปดูในช่องของเขาเนื้อหาของเขาอ่ะเป็นผู้หญิงโป๊ผู้หญิงโป๊ผู้หญิงโป๊เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ พอไปทำตามเจ้าหลงอ่ะลดลงค่ะลดลงได้ผลจริงๆลองไปทำดูนะคะ <laughs> เราไม่ต้องมานั่งลบทีละคนไงแต่ก่อนป้าก็นั่งจิ้มลบทีละคนทีละคนแต่ว่าบัญชีที่ถูกแบนนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะไม่ใช่บัญชีที่ถูกแบนนี้คือคนที่ทำผิดกฎอ่ะแล้วโดนแบนอันนั้นอ่ะ คนละคนกันคนละแบบกันนะคะ อย่าลืมทักมานะคะครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวทาวันนี้ วาวถึงชาติหน้าเจ้าหลงบอก <laughs> กระปุกละ99ตัวแทนจำหน่าย5กระปุก350ค่ะทักมานะคะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ